สงกรานต์ปีนี้นะคะ เราจะมีโอกาสได้ไปเล่นน้ำกับคนที่เราชอบไหมเอออาสวัสดีนะคะ ทุกๆคนก็กลับพบกับแม่หมอในคลิปแบบ random คลิปนี้กันนะจ๊ะ ก็เป็นหัวข้อที่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปเล่นน้ำกับคนที่ชอบไหมเอออะมาแม่หมอขอห้าใบค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณนะคะ อยากจะเอ่อไปเล่นน้ำด้วยอะไรเงี้ยคนที่คุณชอบแล้วอยากถามถึงนะคะ เรามาดูกันเลย ก็ลองมาถามให้นะคะเล่นๆกันดูนะเล่นๆแต่ดูจริงนะเออเล่นๆแต่คิดจริงนะเนี่ย มาแม่หมอขอห้าใบค่ะ อ่ะใบแรกนะคะสี่ไม้ค่ะว้าว เออใบที่สองห้าเหรียญจ้ะ เออสี่ถ้วยนะคะ และสองดาบค่ะอ่ะใบสุดท้ายอะไรเอ่ยอ่ะสองไม้โอเคอ่ะดูสิพอมีหวังไหมใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย The Lover ว้าว เออ แม่หมอว่า เขาอะ คือเหมือนเขาจะลังเลจะลังเลสองจิตสองใจในการที่จะมาเล่นน้ำกับคุณนะคะแม่หมอว่าเป็นไปได้ว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะอาจจะเอออยู่ไกลกันนะอยู่คนละที่แล้วเป็นไปได้ยากอะไรแบบนี้ที่จะมาเจอกันแล้วได้มาเล่นน้ำมาเออเที่ยวสงกรานต์อะไรแบบนี้ด้วยกันนะคะคือส่วนใหญ่อะน่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้ทั้งคู่เลยอาจจะเป็นทั้งคู่เลย แบบว่าเอ่อบางคนอย่างเงี้ยใช่ไหมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลับบ้านกลับต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เราอาจเราอาจจะแบบอยู่กันคนละจังหวัดอะไรแบบนี้มันก็เลยเหมือนว่าเป็นการยากที่จะได้เอ่อมาเล่นน้ำกันอะไรแบบนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่ก็คือต้องกลับบ้านต้องใช้เออเขาเลยต้องกลับไปหาครอบครัวอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็ได้เล่นน้ำแถวบ้านตัวเองนะคะที่ตัวเองอยู่อะไรแบบนี้มันมันก็เลยเหมือนกับว่า จริงๆถ้าคุณชวนเขาอะแม่หมอว่าเขาอยากมานะเขานะคะอยากเล่นกับคุณนะแต่ว่าเขาสองจิตสองใจอะเออเขาเขาจะเหมือนกับว่าลังเลอยากไปก็ไปแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะมันอาจจะติดด้วยเรื่องของระยะทางหรืออะไรเงี้ยที่อาจจะแบบว่าไม่ไม่สะดวกที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยนะคะจะได้มาเล่นน้ำกันอะไรเงี้ยอืม ใต้สำรับนะคะเป็น The Lover นะ เออจริงๆอ่ะ เป็น The Lover มันก็เหมือนกับว่าจะได้ไปคือใจอ่ะเอออันนี้ให้คุณให้คุณดีใจเอาไว้ระดับหนึ่งได้เลยแม่หมอว่าใจเขาว่าอยากไปอ่ะคุณใจเขาว่าอยากมาเล่นกับคุณนะคะแต่ว่าเขาอ่ะมาไม่ได้นั่นเองค่ะอาก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าอาจจะ <laughs> คือชาว Random นี้นะคะคุณอาจจะไม่ได้มาเล่นสงเออเล่นสงกรานต์นะคะเล่นน้ำกับคนที่คุณชอบนะคะแต่ใดๆคือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะอาจจะมีการได้ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาละในช่วงระยะเวลาวันหยุดอะไรแบบนี้อาจจะมีการได้ถามไถ่ได้ติดต่อพูดคุยกันทางโซเชียลอะไรเงี้ยแม้จะอยู่ไกลกันแบบนี้ก็ตามนะคะ เป็นการยากที่จะได้มาเจอกันและเล่นน้ำกันเพราะว่าด้วยเรื่องของระยะทางปัญหาเรื่องของระยะทางแล้วก็อีกอย่างนึงบางคนบางคนแม่หมอว่าเขาเองเนี่ยก็เหมือนแบบลังเลแล้วก็ไม่มั่นใจที่จะไปกับเราดีไหมไปเล่นน้ำกับเราดีไหมเหมือนกับว่าเขายังปิดกั้นทางความรู้สึกอยู่นะอันนี้ในกรณีของบางคนที่แม่หมอมองว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้จักคุณดีพอไอ้คุณคุณกับเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันมาเป็นเวลานานหรือว่าได้พูดคุยอะไรกันบ่อยเงี้ยแต่แบบว่าเราเราอาจจะแบบรู้สึกดีกับเขาไงแล้วเราก็จะแบบเออลองไปชวนเขาดูซิอะไรเงี้ยแม่หมอว่าเขาจะมีการปิดกั้นที่หัวใจที่จิตใจเขาอยู่ก็เลยเหมือนแบบ เออไม่อยากที่จะยัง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 ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยที่จะไปเล่นกับเราดีไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับคนที่อาจรู้จักกันแล้วอะไรเงี้ยรู้สึก เออรู้จักกันคุยกันอยู่แบบเนี้ย เห็นเห็นกันอยู่อะไรแบบนี้นะแม่หมอว่าเขาว่าอยากอยากมาเล่นกับคุณเขาเองอ่ะเป็นไปได้ว่าเขาเองนี่คือจะบอกเลยนะว่าชาว Random เนี่ยให้คุณนะคะดีใจไว้ได้เลยระดับหนึ่งนะอืม เอ่อสำหรับคนนี้นะคะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยนะจะไม่ได้มาเล่นน้ำกับคุณนะคะแต่เขาเนี่ยอยากมาอยากมาแล้วแล้วเป็นไปได้ว่าเขาเองนะคะก็รู้สึกดีๆกับคุณแอบมีความรู้สึกดีๆกับคุณด้วยเช่นกันจ้าแต่อย่างที่บอกไปนุปัญหงปัญหาอะไรที่ทำให้ให้เขาไม่สามารถไปกับคุณได้นั่นเองค่ะเอออ่ะถึงไม่ได้ถึงยังไงนะคะถึงจะไม่ได้มาเล่นน้ำด้วยกันนะแต่ว่าในใจลึกๆก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะเออให้คุณนะคะดีใจไว้ได้เลยมันมันในในในความที่ไม่สมหวังอะแต่มันก็ยังแอบมีอะไรที่สมหวังอยู่ในเล็กๆเออให้คุณนะคะได้พอที่จะได้อมยิ้มได้อะไรบ้างนะถึงไม่ได้ไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรเนาะปีหน้าค่ะปีหน้าปีหน้าฟ้าใหม่นะคะอาจจะได้ไปด้วยกันหรือว่าภายในปีนี้แหละถ้าเอ่อถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็อาจจะมีหวังที่คุณอาจจะได้ไปไหนมาไหนก็เขาไปกินคงกินข้าวกันในเอ่อเนื่องในโอกาสอื่นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะเอออันนะอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะจ๊ะชาว Random นี้นะคะเหมือนเดิมจ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอยากเช็คพลังงานส่วนตัวมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะจ๊ะนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับหัวข้อนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะเอ่อขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่